กำลังเฮ็ดทางใหม่ครับทางเข้าบ้านเฮาไปละ อืมแมคโครกำลังตักหินออก ขูดหินตักหินออกอยู่ อัดบดไหม สุดพี่ละฮอด โรงเรียนกุดข้อการโนนสวรรค์ เส้นชยางกูรนี่ละพี่น้อง เวลาเฮ็ดมาตั้งแต่ บ้านโคกสำราญพุ่นละ เฮ็ดทั้งสองฝั่งหมู่บ้านเฮ็ดอยู่ฝั่งทั้ง ขวามือเมื่อนี่เฮ็ดอยู่ฝั่งทั้งซ้ายทางไปอำนาจ โขดหินออกอัดบดไหม เป็นหลุมหลาย นี่ละเส้นทางหน้า อบต.เฮานี่ละ บ้านฟังพุ่นก็เฮ็ดคือกัน ฟังพุ่นก็เฮ็ดคือกัน อบต.โคกสำราญบ้านข่อย กำลังเฮ็ดถนน ซ่อมแซม เฮ็ดใหม่ลาดยางใหม่ ว่าอันเก่ามันหลุมหลาย เลยขูดเฮ็ดใหม่ บดอัดใหม่ เสริมยางบักตอยใหม่ และบริเวณบ้านโคกสำราญนี่บ้านโคกสำราญ หรือว่าตำบลโคกสำราญ นี่มีสนามบินล่ะพี่น้อง อืม มีสนามบิน กองทัพบก กำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่อยู่ควรระมัดระวังเด้อมาฮอดช่วงนี้ ช่วงสนามบินเลิงนกทานี่ล่ะ อันนี้คือคือทางเข้าสนามบิน ข้างหน้านี่ละซ้ายมือนี่ สนามบินกองทัพบกอำเภอเลิงนกทา สิ้นสุดแล้วพี่น้อง สิ้นสุด การทำถนนแล้วสิ้นสุดโครงการเพิ่น รอดบ้านไปเลยถนนดีเลยพี่น้องถนนดี เรียบเลยบ่มีหลุมเลย เออถนน ใกล้ฮอดบ้านไป เรียบ ตะแลนคือหยังเนี่ย ถนนบ้านไป ทางเรียบดีเป็นดีบ่มีหลุมสักหลุมเลย สี่เลน มีเลนมอเตอร์ไซค์พร้อม เลนอีแต๊ก ทางนี้ก็เป็นหัวเพอเหลอ หัวสะพานเก่า หัวสะพานเก่า อันนี้ก็สะพานข้าม สะพานข้ามห้วยสะแบก ห้วยสะแบกลำน้ำห้วยสะแบก ยูเทิร์นเข้าบ้านไปแล้วบ้านน่ะ